เนี่ยไม่เป็น
สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้ที่อยากกิน เห็ดเข็มทองผัดพริก กุ้งนะคะ กุ้งนี้ติ๊กก็ผัดใส่เกลือนิดนึงก่อนแล้วค่อยเอามาลงเนาะติ๊กจะใส่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนของเกาหลีอ่ะ ติ๊กเรียกไม่ถูกนะคะ เนาะ จะลองใส่ดูเนาะว่ามันจะอร่อยไหม การทำกับข้าวไม่ยุ่งยากนะคะนะทำแบบที่เราชอบ อันนี้ติ๊กพาไม่ได้พาทำนะ มันเป็นช่องที่แบบว่า ฉันทำกับข้าวฉันกิน ถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะเนาะ ไม่ใช่ช่องสอนทำอาหารเด้อ แค่อยากมาแชร์ว่าวันนี้กินอะไรทำอะไรเผื่อคนอยากทำตามอะไรประมาณนั้นนะคะเนาะ นะ ถ้าทำผิดทำถูกยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปผัดเห็ดเข็มทองใส่กุ้งกันเลย
มาค่ะก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่พริก แล้วก็กระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ นะ เนาะ มาค่ะ ติ๊กขอใส่หอม หัวใหญ่ลงไปเลยนะจ๊ะ ผัดแบบรวบยอดนะจ๊ะเพราะว่า กุ้งเราก็ผัดใส่ <coughs> เนยมาแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะเห็นไหม อาจจะ ส่วนของลูกสาวที่ทำอะไรให้กินค่ะอะไรล่ะ ไข่ข้นเหรอไข่ข้นกุ้งนะคะไข่ข้นกุ้งเด้งๆให้ลูกสาวกิน ถ้าใครอยากรู้สูตรไข่ข้นของติ๊กว่าทำยังไงนะคะก็คอมเมนต์ได้ค่ะเดี๋ยววันหลังติ๊กมาทำให้ดูเนาะ ไข่ข้นกุ้งเด้งๆนะคะให้ลูกกินเสร็จแล้วค่ะติ๊กขอใส่กุ้งลงไปเลยค่ะนะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยเห็ดค่ะ ไปค่ะ ตามด้วยเห็ดนะจ๊ะตอนนี้ลดไฟได้นะคะลดไฟได้เนาะติ๊กจะใส่ซอสนะคะ ฝาเขียวลงไป นะคะ ขาดไม่ได้นะคะครัวไทยของเราซอสฝาเขียวกับซอส หอยนางรมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วจะเพิ่มมาก็คือ นี่นะคะ
ก็คือ
นี่นะ พริกเกาหลีนะคะเนี่ย ใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะแค่นี้พอนะจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่แค่นั้นพอค่ะ
เรามาลอง ผลลูกสาวเสียงลูกสาวจ้ะ ปิดไว้ แช่เย็นนะจ๊ะห้ามเอาออกข้างนอก <laughs> มันจะสีเหีย นะจ๊ะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ คนทุกอย่างที่เราใส่ให้เข้ากันค่ะ นะ ลองดูเด้อ ทุกท่านลองดูนะคะ ขอเหยาะน้ำนิดนึง
คนให้มันแรงๆ
<laughs> เหยาะน้ำนิดนึงนะคะ
มันถึงจะเซ็ต
มันถึงจะเซ็ตใช่ไหมลูก นี่ค่ะ มันจะเหมือนพริกแกงแดงบ้านเราไหม <laughs> นี่นะคะ ความเผ็ด ความได้สีสันมันจะมาไหมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติ๊กขอเร่งไฟนิดนึงนะ โอเคค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ เราก็จะปรุงน้ำตาลลงไปนะจ๊ะ น้ำตาลลงไปนะ สีสันเขาคือเป็นตาแสบแท้ทุกคนเบิ่งแหน่ จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เนาะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ นิดนึงติ๊กก็2ช้อนแล้วค่ะ
นิดนึงของแม่ไม่นิดนึงเลยนะ เพราะว่าแม่ชอบน้ำตาลมาก
เสียงลูกสาวพากนะคะ ลูกสาวก็พากไปด้วยนะจ๊ะ หอมจังเลยอ่ะ ขอชิมพริกแกงเขาสิ อร่อย อร่อยเลย ใส่พริกไทยลงไปนิดหนึ่งนะจ๊ะ อร่อยเลยค่ะทุกท่าน ดู พริกแกงเขาออกหอมๆเนาะ แล้วมันอร่อยด้วยนะ รสชาติเผ็ดก็พอดีเลยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกนิดนึงนะคะ เราก็จะไปตักราดข้าวกันนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้พากินนะ อาจจะชิมให้ดูนิดๆนะคะ แต่ว่าติ๊กจะราดข้าวเลยนะคะ ผัดพริกนะคะ ผัดพริกกุ้งนะคะ ไปค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างลงตัว น่าทานมาก คุณดูสิ คุณดูสิ รถไฟค่ะ เห็นไหม โอ้ น่าทานมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย ขอปิดไฟเลยนะจ๊ะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ยังไงก็ไปลองทำนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ เนาะ
บ๊ายบาย
นี่นะคะ เห็นไหม เห็นไหม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ มาค่ะ ตักข้าวใส่จานแล้วก็ราดลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ เห็นไหม ราดลงไปเลยจ้า อร่อยอร่อยนะจ๊ะ ผัดพริกกุ้ง ผัด พริก เขาเรียกว่าอะไร โชยูจังเหรอ
โคชูจัง
ใส่ เห็ดเข็มทองแล้วก็ใส่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยจ้า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราไปชิมกันเลยจ้า นี่ค่ะ มาชิมมาชิมนะ เห็นไหม ราดข้าวแล้วนะจ๊ะ ราดข้าวแล้วเนาะ ตักกุ้งนะคะ ตักเห็ดแล้วก็มีข้าวนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยคุณ เนี่ยเห็นไหม น่าทานมากเลยค่ะ ไปค่ะ ชิมเลย ชิมเลยค่ะว่าอร่อยไหม นี่นะคะ อร่อยมากค่ะ ลองไปทำดูนะคะทุกคนนะ นี่ค่ะ ลองเอาไปทำดูเด้อ อร่อยจริงค่ะ รสชาติจัดจ้าน ได้ใจติ๊กมาก เห็นบ่ เนี่ยค่ะ กุ้งนะคะ กุ้ง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำพาทานอะไรเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ติ๊กนะคะ ก็คือพ่อติ๊กเสียนะคะเนาะ ความเสียใจก็มีละค่ะ แต่คนที่อยู่ก็ต้องก้าวต่อไปค่ะนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ติ๊กนะคะ ช่วงนี้ติ๊กไม่ได้ไปเยี่ยมใครก็เพราะว่ายังยุ่งๆอยู่เนาะ เอาเป็นว่าติ๊กฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีจ้า แซ่บมาก